สวัสดีค่ะ ครูบอลลี่ธีรพงษ์มีสัตว์ค่ะ ขอต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่โลกของสุขภาพช่องปากและฟันค่ะ วันนี้ครูมาพร้อมกับดร. Rabbit แล้วก็ดร. Brushwell ค่ะสองกูรูเรื่องฟัน ที่จะมาช่วยครูบอลลี่พาเด็กๆท่องไปในโลกของสุขภาพช่องปากและก็ฟัน เพื่อให้เราได้รู้จักกับฟันของเรา แล้วก็มีรอยยิ้มที่สดใสกันทุกทุกคนเลยค่ะ เรื่องสุขภาพเหงือกและฟันนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญกับทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ถ้าฟันดีฟันแข็งแรงก็สามารถรับประทานอาหารที่อร่อย สุขภาพร่างกายก็จะแข็งแรงตามไปด้วยค่ะ โดยครูบอลลี่แล้วก็2กูรูนะคะ ได้แก่ดร. Rabbit แล้วก็ดร. Brushwell นะคะ จะพาเด็กๆไปรู้จักกับฟันของเรา ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าชุดฟันของเรานั้นมีถึง2ชุดเลยนะคะ และฟันแต่ละซี่ของเด็กๆก็ทำหน้าที่ต่างกันออกไปด้วย และเมื่อดูภายในของฟันเราก็ยังจะมีโครงสร้างอีกมากมายเลยแหละค่ะ ก่อนอื่นเราจะไปรู้จักฟันชุดแรกของเรากันเลยค่ะ ฟันชุดแรกของเรานั้นมีชื่อเรียกว่า ฟันน้ำนม หรือภาษาอังกฤษก็คือ milk tooth ลองออกเสียงตามคุณครูนะคะ milk tooth เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ซึ่งฟันน้ำนมของเรานะคะจะเริ่มขึ้นครั้งแรกเมื่อเราอายุประมาณ 6-9 เดือน โดยฟันคู่แรกที่โผล่ขึ้นมา นั่นก็คือฟันหน้าด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นฟันน้ำนมซี่อื่นๆ ก็จะทยอยตามขึ้นมาเรื่อยๆ จนมีจำนวนครบ 20 ซี่ค่ะ เมื่อเรามีอายุได้ประมาณ 2 ขวบครึ่งถึง 3 ขวบนั่นเองค่ะ และเมื่อเราอายุได้ประมาณ 6-7 ขวบ ฟันน้ำนมของเราก็จะเริ่มหลุดออกเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับฟันแท้ของเราโผล่ขึ้นมาแทนที่ โดยฟันน้ำนมที่จะโบกมือลาเราไปก่อนเป็นอันดับแรก ก็คือฟันคู่หน้าด้านล่างนั่นเองค่ะ หลังจากที่ฟันคู่แรกของเราเริ่มหลุดออกไป ฟันน้ำนมซี่อื่นๆของเรานะคะ ก็จะทยอยหลุดตามไปเรื่อยๆ จนเหลือแต่ฟันกรามซี่ที่2ที่เขาจะหลุดเป็นซี่สุดท้ายเมื่อเราอายุ 12-13 ปีค่ะ ถึงแม้ว่าฟันน้ำนมของเราจะต้องหลุดออก แล้วก็โบกมือลาของเราไปนะคะ แต่เราก็ต้องดูแลฟันน้ำนมให้ดีๆด้วยนะ เพราะฟันน้ำนมของเรานี่แหละ จะเป็นผู้ช่วยในการเก็บพื้นที่ให้ฟันแท้ที่กำลังขึ้นมานะคะ ให้อยู่ในที่ที่ถูกต้องถูกตำแหน่งนั่นเองค่ะ รู้จักฟันน้ำนมชุดแรกกันไปแล้ว คราวนี้เรามาทักทายฟันชุดที่2กันบ้างค่ะเด็กๆ รู้ไหมคะ ชื่อว่าอะไรเอ่ย นั่นก็คือฟันแท้ หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ permanent tooth ออกเสียงทันไหมคะ อีกครั้งนะคะ permanent tooth เก่งมากๆค่ะเด็กๆ ฟันแท้หรือฟันถาวร เป็นฟันที่ขึ้นเป็นชุดที่2 รู้ไหมคะว่าฟันแท้ของเราเป็นอวัยวะที่แข็งแรงมากที่สุดในร่างกายเชียวนะ โดยชุดฟันแท้จะมีทั้งหมด 32 ซี่ แบ่งเป็นฟันซี่บน 16 ซี่ และฟันซี่ล่าง 16 ซี่ ซึ่งฟันแท้แต่ละซี่จะขึ้นในช่วงอายุที่แตกต่างกันค่ะ รวมถึงฟันแต่ละซี่ก็จะมีรูปร่างและขนาดของฟันแท้แต่ละซี่ไม่เหมือนกันด้วยค่ะ ที่ฟันแต่ละซี่มีลักษณะไม่เหมือนกัน เพราะเขามีหน้าที่ที่ต่างกันออกไป ฟันหน้าทำหน้าที่อะไร ฟันกรามทำหน้าที่อะไร อยากรู้ไหมคะเด็กๆ ถ้าอยากรู้ครูบอรี่จะพาเรามาดูกันว่าฟันแต่ละซี่ของเรามีหน้าที่อะไร และมันสำคัญยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ฟันหน้ามีหน้าที่ตัดหรือกัดอาหารให้ขาดออกจากกันค่ะ ส่วนฟันเคี้ยวทำหน้าที่ฉีกอาหารให้แยกออกจากกัน ส่งต่อหน้าที่ไปที่ฟันกรามค่ะ ฟันกรามมีหน้าที่บดเคี้ยวอาหารให้ง่ายขึ้น ละเอียดขึ้น เพื่อช่วยให้เด็กๆสามารถรับสารอาหารที่ดี และช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้สบายขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ฟันของเรายังมีส่วนสำคัญที่ช่วยให้การพูด การออกเสียง เช่น เสียงสอเสือ เด็กๆลองออกเสียงสอเสือสิคะ สอเสือ เสียงฝอฝา ฝอฝา หรือแม้กระทั่งจะเป็นเสียงฟอฟัน ฟอฟัน ฟันของเราจะช่วยให้เสียงเหล่านี้ออกเสียงได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ และหน้าที่สุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยของฟันก็คือ เพิ่มความสวยงามให้กับใบหน้าของเราไงล่ะคะ ฟันสวย ยิ้มสวย ก็จะสร้างความมั่นใจให้กับเด็กๆ อย่างนี้ไงคะ รู้จักฟันแต่ละชุดกันแล้ว ตอนนี้เรามาดูกันสิคะว่า ทั้งฟันน้ำนมและฟันแท้ของเราเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เรามาดูโครงสร้างของฟันทั้งสองชุดกันเลยดีกว่าค่ะ ด้านนอกสุดของฟันจะเป็นส่วนที่แข็งแรงที่สุด มีหน้าที่ช่วยปกป้องฟันและรับน้ำหนักในการบดเคี้ยวของเรา นั่นก็คือชั้นเคลือบฟันค่ะ ชั้นนี้จะไม่มีเส้นเลือดและเส้นประสาททำให้เราไม่รู้สึกเจ็บเวลาที่เคี้ยวอาหารหรือมีฟันผุค่ะ ถัดจากชั้นเคลือบฟันจะเป็นส่วนของเคลือบรากฟัน ซึ่งมีหน้าที่คอยยึดเอ็นปริทันให้รากฟันติดกับกระดูกที่ฝังตัวอยู่ใต้เหงือกของเราค่ะ ถัดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นคลองรากฟันที่เป็นทางผ่านของเส้นเลือดและเส้นประสาทไปสู่โพรงประสาทฟันค่ะ ส่วนที่อยู่ใต้ชั้นเคลือบฟันก็คือเนื้อฟันค่ะ มีความแข็งแรงพอๆกับกระดูกส่วนอื่นๆในร่างกายเลยนะคะ และสามารถเชื่อมต่อไปยังโพรงประสาทฟันได้อีกด้วย โพรงประสาทฟันเป็นจุดรวมของเส้นประสาทและเส้นเลือด ที่จะทำหน้าที่หล่อเลี้ยงฟันของเราให้มีชีวิตชีวา และรับความรู้สึกร้อน เย็น เจ็บ ปวด ถ้าปล่อยให้ฟันผุมาถึงตรงนี้ จะปวดมากๆเลยนะคะเด็กๆ และอุดไม่ได้ด้วย ต้องรักษารากฟันหรือถอนทิ้งอย่างเดียวเลยค่ะ สุดท้ายจะเป็นเอ็นที่คอยยึดฟันของเราไว้กับกระดูกเบ้าฟัน นั่นก็คือเอ็นยึดปริทันนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ได้รู้จักทั้งชุดฟันน้ำนม 20 ซี่ และชุดฟันแท้ 32 ซี่ รวมถึงโครงสร้างในฟันของเราไปแล้ว ทุกคนควรดูแลฟันให้แข็งแรง ให้มันอยู่กับเราไปนานๆ โดยการแปรงฟันอย่างน้อยวันละ ถูกต้องค่ะ วันละ 2 ครั้ง ได้แก่ช่วงเช้าและก่อนเข้านอน รวมถึงการใช้ไหมขัดฟันทำความสะอาดหลังแปรงฟันอย่างน้อยวันละ 1 ครั้งค่ะ และที่สำคัญควรจะพบทันตแพทย์ทุก 3 หรือ 6 เดือน เพื่อให้ฟันอยู่กับเราไปตลอด เด็กๆจะได้มีรอยยิ้มสวยใสแบบครูบอลลี่ด้วยนะคะ วันนี้คุณครูบอลลี่ต้องลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ Goodbye.